สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีสิงห์นะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ ลูกตาลแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ลูกตาลเองก็จะมีไลฟ์สดใน Facebook Fanpage ในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเป็นหลักนะ แต่ว่าบางทีอะค่ะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ขออภัยในความล่าช้าในเดือนนี้ด้วยค่ะ เดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือเก้าไม้เท้าค่ะ มีแปดเหรียญนะคะ The Magician ค่ะ เก้าดาบนะคะ เก้าถ้วยจ้ะ Nine of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญนะคะ แปด ถ้วยค่ะ แล้วก็มี Ace of Wands นะคะ แล้วก็สรุปใบสรุปท้ายนะคะ เป็น King of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้คุณจะต้องควบคุมอารมณ์เพื่อชัยชนะค่ะด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ห้าเหรียญขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็หนักอยู่นะ ลงทุนอะไรอะค่ะ ก็ได้ผลได้แบบไม่เต็มที่อะค่ะ ขาดทุนบ้างเนาะ ในบางคนน่ะอาจจะมีภาวะตกงานหรือว่าโดนลดเงินเดือนก็ได้ค่ะสำหรับพนักงานประจำนะคะ บรรยากาศในการทำงานน่ะมันเหมือนแบบ คุณทำงานอยู่แบบตัวคนเดียวพึ่งใครไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือเก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็มีเก้าดาบขึ้นมาด้วยอะค่ะ ลูกตาลมองว่า ความเครียดความวิตกกังวลค่อนข้างสูงเนาะนอนไม่ค่อยหลับได้นะลูกตาลมองว่าคุณจะสามารถประคับประคองทุกอย่างได้นะคะ อาจจะเหนื่อยอาจจะหนักยังรู้สึกแบบไว้วางใจใครไม่ได้อะค่ะแปดถ้วยขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกถึงการเดินทางระยะไกลนะคะ บางคนอาจจะย้ายไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มี business trip ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ที่เก่าไม่ดีเนาะแต่อาจจะต้องออกไปเพื่อหาอะไรใหม่ๆมาเติมเต็มอะค่ะ หรือว่าอันนี้จริงๆไปเที่ยวก็ได้นะ Ace of Wands ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกถึงโอกาสใหม่ๆเนาะงานใหม่ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ค่ะเจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่ามันน่าจะเป็นงานที่คุณคุ้นเคยนะคะ มีความสามารถในด้านนี้อยู่แล้วนะคะ The Magician ขึ้นมาค่ะ ตาลมองว่านะ คุณเป็นคนเก่งมี skill อะค่ะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากๆนะสำหรับเดือนนี้อาอาจจะเอาไปต่อยอดเพิ่มขึ้นได้นะคะเก้าถ้วยแล้วก็ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ คุณจะ ลุยงานค่อนข้างหนักเนาะแต่ว่าประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ มีความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเลยอะค่ะ ใบสรุปของคุณเป็น King of Cup นะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะต้อง control อารมณ์นะคะ เพื่อชัยชนะของเราเนาะ คุณเนี่ยจะเป็นคนใจดีช่วยเหลือ support ทุกคนเลย เจ้านายผู้ชายอะค่ะ ก็จะให้ความช่วยเหลือในการทำงานเนาะ งานสำเร็จแน่ๆค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เป็นแบบพอมันเป็นไพ่แบบ King of Cup อะค่ะ บางทีเราต้องระวังในส่วนของแบบคนที่แบบเห็นว่าเราทำงานได้เนาะ ก็โยนงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราระวังเรื่องคนเอาเปรียบไว้ด้วยละกันค่ะ ด้านการเรียนค่ะ ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ พี่ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาผลลัพธ์อาจจะได้ไม่ดีนักนะ เหมือนคะแนนเก็บไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะค่ะ ความเครียดความกดดันค่อนข้างสูงเนาะ นอนไม่ค่อยหลับเลย ในบางคนนะคะ อาจจะได้ย้ายไปเรียนไกลบ้านนะ หรือว่าจะย้ายคณะที่เรียนก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถามว่าแก้ไขได้อย่างไรเนี่ยพี่ลูกตาลมองว่าต้องขยันเนาะ ต้องมุมานะตั้งใจอะค่ะ ทำทุกอย่างอย่างต่อเนื่องค่ะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีสิงห์อะค่ะ ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรเนาะ ขอให้ปรับเปลี่ยนในส่วนของพฤติกรรม ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะ ถ้ามีปัญหาเนี่ยอยากให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ครูอาจารย์คุณพ่อก็ได้นะ ทุกอย่างอะมันสามารถบริหารจัดการแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะด้านความรักนะคะ คนโสดราศีสิงห์ คุณอาจจะเหนื่อย อาจจะหนักกับความรักที่คุณเคยเห็น หรือว่าเคยเกิดขึ้นกับตัวเองก็ได้นะคะ อาจจะยังมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ หรือว่ายังกลัวความรักอยู่ อาจจะมีคนเข้ามาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งมีโอกาสจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือจะเป็นคนธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบแนวแบบอายุมากกว่านะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นะ ดูอบอุ่นอ่อนโยนเนาะ อ่า คุณอาจจะเริ่มคุยทั้งๆที่คุณกลัวๆกล้าๆนี่แหละเนาะ เก้าถ้วยขึ้นมาค่ะ ลูกตาลอยากให้ระวังนะ คนเจ้าชู้เข้ามาได้เนาะ ค่อยๆดูดีๆ ค่อยๆศึกษากันไปได้นะคะ สำหรับคนโสด สำหรับคนมีคู่นะคะ ไม่แน่ใจโกรธอะไรกันอยู่หรือเปล่าเนาะ ดูมีความแบบผิดหวังเสียใจอะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา ปัญหาการเงินเนาะ อาจจะมากระทบในความสัมพันธ์ มีความเครียดวิตกกังวลอยู่นะคะ เก้าไม้เท้าแล้วก็ Nine of Pentacles น่ะ มันบอกถึงการทำงานอย่างหนัก คุณเองพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ เจ็ดเหรียญบ่งบอกถึงการพยายามก่อร่างสร้างตัวเนาะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่ในช่วงนี้นะคะ The Magician ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณอาจจะหากิจกรรมเพื่อเพิ่ม อ่า ความสัมพันธ์นะ กระชับความสัมพันธ์กันให้ดีขึ้นนะคะ แปดถ้วยเนี่ยขึ้นมาเนี่ย อาจจะลองเดินทางไกลหรือว่าลองห่างกันสักพักนึงอะค่ะ เพื่อจะให้แบบรู้ใจของตัวเองนะคะ ใบสรุปเป็น King of Cup นะ คุณจะสามารถประคับประคองความสัมพันธ์นะ จับมือกันแน่นๆนะ ในส่วนของความรักเนี่ย ลูกตาลอยากให้คุณอะลองเอา อารมณ์ความรู้สึกลองเอาหัวใจมาคุยกันเนาะแล้วก็รักษาระดับจิตใจของทั้งคู่เลยค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ลูกตาลมองว่าหลักๆก็คือความเครียดความวิตกกังวลนะคะ ลุยงานหนักระวังพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ปวดหัวไมเกรนอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นั่งนานๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในส่วนของออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญให้กับคนยากไร้ แล้วก็ทำบุญด้านความรู้การศึกษานะคะ อาจจะเป็นการให้ทุนการศึกษาการบริจาคหนังสือนะคะ ก็เหมาะมากสำหรับเดือนนี้ค่ะ แต่อย่างที่เคยบอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆทำอะไรก็ได้นะคะ ขอให้ทำแล้วเราสบายใจทำตามกำลังที่เรามีตามหลักของศาสนาของเราได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพระในบ้าน พ่อแม่บุพการีนะคะ คนที่เลี้ยงดูเรามาด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสิงห์เสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ